ใจสั่นไหวแบบไม่น่าเชื่อ ทำไม วิล ชวิณ นักธุรกิจหนุ่มหล่อจึงโพสต์ IG Story เพลงญี่ปุ่น เศร้าที่พูดถึงความรักหวานๆอย่างนี้ อ่านต่อเพื่อไขปริศนานี้ให้กระจ่างและอาจจะทำให้คุณตกใจไม่น้อยเลยทีเดียว ล่าสุดนี้แฟนคลับทั้งหลายต่างตกตะลึงกันไปตามๆกันเมื่อวิล ชวิณ เจียรวนนท์ผู้ชายสุดน่ารัก และเป็นแฟนหนุ่มของนางเอกชื่อดังเบลล่าราณีได้เปิดเผย IG Story ด้วยเพลงญี่ปุ่น จากศิลปินโทเคโคเคโทโดยเนื้อเพลงเมื่อแปลออกมามันเล่าเรื่องราวความรักที่เคยหวานชื่น และเต็มไปด้วยความสุขในอดีต ซึ่งทำให้หลายคนอดสงสัย ไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ระหว่างวิลและเบลล่าจริงๆหรือ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่หลายคนมักพลาดเห็นไป หากใครยังไม่รู้จักเพลงนี้มาอธิบายแบบง่ายๆให้ฟังสักหน่อยนะครับ เพลงนี้ไม่ได้เป็นเพลงรักทั่วไป แต่เป็นส่วนหนึ่งของดนตรีประกอบภาพยนตร์แอนิเมชันชื่อดัง ซึ่งช่วยให้เรื่องราวในแอนิเมชันนั้นน่าสนใจและเต็มอารมณ์มากขึ้นอย่างเช่น ในกรณีนี้มันมาจากเรื่อง Porco Rosso ของ Studio Ghibli ที่เล่าถึงสงครามกลางเมืองในกรุงปารีส ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความเศร้าแต่ยังคงมีธีมความรักและชีวิตที่ซ่อนอยู่ด้วย และนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นต่าง เมื่อตรวจสอบข้อมูล จากแฟนคลับตัวยงของคู่รักเบลล่า ชวิณ พวกเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าวิล ชวิณชื่นชอบแอนิเมชันเป็นอย่างมาก และไลฟ์สไตล์ของเขามักจะผสมผสานกับวัฒนธรรมญี่ปุ่น เช่นนี้เสมอ ดังนั้นโพสต์นี้จึงน่าจะเป็นการแสดงออกถึงความชอบส่วนตัวมากกว่าการส่งสัญญาณเรื่องรักที่ผิดพลาดแต่แล้ว คุณคิดว่าจริงๆ แล้วมันเป็นแค่ตัวตนของเขาหรืออาจมีนัยลึกซึ้งกว่าที่เราเห็น บางคนอาจโต้แย้งว่าความรักหวานๆในเพลงอาจสะท้อนถึงชีวิตจริงของพวกเขาได้อย่างไม่ตั้งใจเลยก็ได้ สรุปแล้วความรักระหว่างเบลล่าและวิลยังคงหวานและแน่นแฟ้นอย่างที่เห็นกันมาตลอด ไม่มีอะไรผิดปกติ และนี่ก็เป็นโอกาสดีที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมแอนิเมชันที่วิลชื่นชอบ เช่นเดียวกับที่แอนิเมชันหลายเรื่องมักสอนให้เราเห็นมุมมองชีวิตที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นสงครามหรือความรัก คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการโพสต์นี้เป็นแค่ความชอบส่วนตัว หรือคิดว่ามันอาจบอกไว้ว่าความสัมพันธ์กำลังมีปัญหา แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เราอยากฟังมุมมองของคุณเพื่อถกเถียงกันแบบสนุกๆ